Don't tell me now その名前を知ってしまえば戻れない。一人きりの夜がこんなにも鋭いなんて。 I don't wanna cry but I can't lie 痛みだけがまだ温かい。笑い合った写真さえ少し歪んで見える。あなたの瞳の奥に私の知らない空がある。気づかないふりももうできなくて、夜風がドアを叩くたび心がきしむ。 Don't say the truth 優しさで隠してたのは誰のため？私はただ今を騙されていたかっただけ。
ขอบคุณครับ ขอบคุณคุณบิวครับผม เดี๋ยวผมไป แชร์สักครู่หนึ่งนะครับ วันนี้น่าจะจัดกันหนุกแน่นอนฮะ ใน กิจกรรม Hot Week ตู้ Hot Week ครับ ผมก็มารอแล้ว ตู้ Hot Week เนี่ย กดได้ประมาณ300รอบ <laughs> ไม่รู้จะได้ ฝั่งไหนยังไงกันบ้างเนาะ ได้แค่ไหนก็เท่านั้นแล้วกัน <laughs> ขอไปแชร์ก่อนแล้วกันนะ สนุกแน่ๆครับค่ำคืนนี้แล้วอย่าลืมนะครับ เดี๋ยวขอแจ้งกันหน่อยว่า ใครที่ใช้ Windows 11 หรือว่าใครอยากจะอัพตัวเกมใหม่นะครับ เป็นแพทใหม่ไฟ EE ใหม่ก็สามารถไปดาวน์โหลดได้นะครับ ที่ในดิสนะครับ จะมีหัวข้ออัปเดตมานะ ไปเลยไปเลยไปดู แต่ว่าภาษามันอาจจะยังแบบ แปลกๆหน่อยนะแปลกแปลกแปลกนิดนึง แต่ก็พอเข้าใจได้พอเข้าใจได้ วันนี้ก็ Hot Week V19 กันแล้วนะครับ มาแบบว่า ฮอตๆกันเลย ใครเตรียมตักเตรียมตรงเตรียมอะไรไว้ได้ก็เตรียมไว้เลยนะฮะ ของดีดีแบบดีจริงๆ ดีจริงๆ ควรจะต้องมี ควรจะต้องใช้ เป็นของที่แบบ เอ็นเกรมกันเลยนะฮะ สักครู่นะ ผมไม่ได้ดูแชทเลย กำลังไล่ แจงอันนี้อยู่นะ Siri ก็ไม่เปิด เดี๋ยว Siri ยังไม่เปิด แป๊บนึง แป๊บนึง ขอบคุณครับ ขอบคุณลุงแม็กนะคะ เดี๋ยวใจเย็น ใจเย็น ผมไลเอาไปแชร์ก่อนดี โห ดับไหมว่า เดี๋ยว เปิดนี่
夜の奥に沈む影、私の
แป๊บนึงนะลุ้น ฮึบ
触れられるたび心が削れて、でも微笑んでしまうの。
ฮึบ หวังว่าจะไม่ดับนะ
壊れそうな
ปิด นิ่งนิ่งขอบคุณเอครับผมขอบคุณนะครับ ขอใจแชทหน่อย แชทนิดนึง โอ้ยเยอะไปหมด เยอะไปหมดเลย โอเค มา Infinity เอ้ย อย่าบอกนะไปแล้วอ่ะ
空のグラスに映る顔、誰にも。